บารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นโปรดกำจัดอุปสรรคขัดข้องของเพศภัยทั้งปวง อย่าได้มีมาแผ่วพานให้เกิดความรำคาญเดือดร้อน จงอำนวยพรให้การจัดงานรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น ในงานเทศกาล
กางแขนออกครั้งสุดท้าย ดูครับว่าเราตรงกับคนข้างหน้าไหม อย่าไปสะกิดคนข้างหน้าให้ตรงกับเรานะ ฟังดีๆต่อจากนี้ไป ใครอยากทราบว่าคุณหลีชัยและคุณแอนอรดีอยู่ตรงไหนขณะนี้ทั้งสองท่านอยู่ตรงลานอนุสาวรีย์ประชา ปรบมือต้อนรับหน่อยครับ เรื่องจะขอโทษคุณแอนกับคุณบอยนะ ขอโทษนะครับว่าวันนี้คุณแอนกับคุณบอยทั้งหล่อและสวยแต่ขอโทษจริงๆวันนี้นางรำพวกผมสวยและหล่อไม่แพ้ทั้งสองท่านเลยนะ ให้รู้ซะบ้าง สโลแกนขอนแก่นหน้าตาดีกันทั้งเมือง เราจะรำจริง เมื่อสักครู่ซ้อมใหญ่นะครับ นางรำของเราเนี่ยลืมท่านตั้งใจมากแต่ท่านลืมอะไรรู้ไหมครับ ลืมนะรู้ด้วย ว่าตัวเองลืมยิ้ม ท่านลืมยิ้มจริงๆยิ้ม ชาวบ้านชาวเมืองต่างบ้านต่างเมืองจะมองว่าโดนบังคับมารำใช่ไหมน้องอาชีวะ ต้องยิ้มนะอย่าลืมยิ้มสุดท้าย ถ้า ไม่แม่นในท่ารำ อย่าลืมมองคนข้างๆอย่าฝืนไปคิดท่าใหม่ ที่มันแปลกแตกต่างจากชมรองเท้า
หันมาทางนี้หน่อย
อย่าเอาไว้ข้างตัว รองเท้าไว้ริมฟุตบาท พร้อมหรือยัง
เลยแอน
พร้อมหรือยัง
ทางนี้เนี่ยแต่จ้า
พร้อมแล้วตรงลานอนุสาวรีย์ กรุณาหนีหน่อย
นี่บ่ได้จ้า
ครับนางรำประจำจุดครับ ท่านผู้ใดไม่เกี่ยวการรำ มีคนมาบอกฝากบอกไปยังช่างภาพ เขาบอกว่าเขาอยากบอกว่าปีหน้าถ้าช่างภาพเชิญชวนช่างภาพใส่เสื้อเหลืองเนี่ย ช่างภาพห้ามด่าผมนะ คนรำเขาสั่งมา พร้อมแล้วนะครับ เราจะรำทั้งหมด5เพลง5เพลง
แม่มาอยู่หมองนี่
3เพลงแรกเป็นเพลงที่เรารำซ้อมกันมาอย่างหนักแล้วก็สวยงาม2เพลงสุดท้ายถ้าไม่ได้ซ้อมเป็นหมู่คณะกรุณาจัดเต็ม ตามสไตล์ของท่าน ถ้าซ้อมมาก็รำตามสไตล์ที่ท่านซ้อมมานะครับอย่าไปซีเรียสเพราะท่านผู้ว่าท่านบอกเอาไว้ว่าอยากให้สนุกกันอย่างเต็มที่ เวลาต่อจากนี้ไป งดไม่อนุญาตให้ท่านใด เดินตัดถนนผ่านนางรำ พร้อมกางแขนอีกครั้งหนึ่ง เราจะรำทั้งหมด5เพลงรวด นางรำทั้งหลาย อย่ามัวแต่มองคุณแอนและคุณบอยนะ จงมั่นใจในสิ่งที่ท่านเป็น บอกตัวเองเสมอคุณแอนน่ะเหรอเชอะ เธอก็สวยจริงๆแหละจริงไหมครับ พร้อมหรือยัง ผมจะนับ5ถึง1ท่านผู้มีเกียรติที่วิ่งตัดขบวนรำนะครับเราจะเริ่มบันทึกภาพเพราะต่อจากนี้ไปไม่ใช่ซ้อมใหญ่รำจริงครับสิ่งที่ลืมมาในตอนซ้อมใหญ่คือลืม
ยกมือไหวเนี่ย
พร้อม
ซอ ไหวไปเนี่ย
ผมจะนับ5 ถึง 1นับ
ยับเขาหากันอีก ให้เขาพายภาพนิ่ง
5 4 3 2